ทางที่เฮาจังใดครับมื้อนี้เฮาปิดไปแล้วนะเฮาปิดไปแล้วแม่แม่ลูก
วันนี้ ปิดเป็นแม่ลูก
เฮามามาสิมาเอาตัวนี้บ่บัดนี้
ตัวนี้ครับ ลูกซ้ายเพชรอุดรครับผม
ปาดสะออนหน้าเขาเว้ย
เจ้าจะว่าอย่างลูกชายเพชรอุดรมาเนี่ยเปลี่ยนใหม่เด้อ
ปาด
ลูกซ้ายลุงเพชร
ใช่เพชรอุดรมันยังไง
ลูก ลูกชายลุงเพชรติปาด
ลุงเพชรลุงเพชรว่าเพชรอุดร
ลูกเพชรแม่เพชรอุดร
แม่เพชรอุดรผมปอนล้ำ
อ๋อแม่เพชรอุดร ปาด
หูหักหูขวด
หน้าตาทางเขาเออแต่หูหักอีหลี
หักว่าหักเลย
หูงอนงอนมากๆเลย
เพชรอุดรเนาะเดี๋ยวล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทางเขาเขาหนาแปด
แบบ
เดี๋ยวจะตื่นดอก
เขา
กระบาล
หักอีหลี
กระบาลโอ้โหกระบาลไงครับ
ตาสวย เป็นควายที่ตาสวยครับ
ตานกเป็ดเทียบ
ตานกเป็ดเทียบ นกเป็ดน้ำครับนี่ตางาม
แม่
ตางาม กระดูกไงเบิ่งจากโค้นเขาเลยกระดูกไงหัวไงหันควาย
อืม
หาบ่มีดอก
โค้งสร้างมาไงยังเสียมันพัฒนาไง
ครับ
หาบ่ได้มาง่ายดอก
แก
เฮาสิเฮาสิบำรุงมันน่ะบำรุงเนื้อวงหลัง มันกินได้แต่กระดูกนี่เป็นอหย่างที่บำรุงยาก
อืม
เอาหยังไปใส่มันมันกระดูกไงมันกับบ่ใหญ่ถาพันธุกรรมมันบ่มาไงจังซี่มันโคตรแล้วเบิ่งนี่เทียบกับคนเบิ่งโคนเขา
อืม
มันซ้ำบีแข็งมาเลยครับซ้ำขาตุยคนไหม
เขามันบ่ทันได้เป็นเหลี่ยมอยู่
ว่ามันเหลี่ยมอยู่แบบเขาม้วนเลยบ่ได้แต่งนี่ครับนี่นี่นี่บอกสร้างตีไปเอากระดาษทรายมาขัดเหลี่ยมๆอยู่นี่ถ่ายรูป
นี่ครับหินเจียครับรุ่นนี้
นี่ครับ อยากเปิดจักสามแสนผู้ใดอยากได้มาเอานะครับ แต่มื้อนี้ถ่ายแต่รูปเลยครับบ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายรูป
มาฮอดฮอดหมองฮอดมอนบ่เพราะสามแสนดอก
เออมาฮอดแล้วยังมาคุยกัน แต่ว่าจะถ่ายรูปเฮ็ดใบผสมถ่ายรูป
แม่น แม่น
ถ่ายรูปถ่ายรูปงามๆ
งุนงิดโทรมาได้งุนงิดนี่โทรมาได้
งุนงิดงุนงิดโทรมาหาสร้างตีคือเก่าอะครับ
เอองุนงิดโทรมาเลย
เอาหาสร้างตีเบอร์โทรข้างหลังลอยเลยครับ มีซื้อไป
นี้ซื้อแล้ว
ซื้อว่า
เจ้าเจ้าจ่อยพูดเล้าใจ
ผู้จ่อยจ่อยผู้เราใจ
เจ้าจอยพูดแล้วใจ
อันนี้ไม่ซื้อยังไม่ตังเอา
จังไปตังเอาครับ เป็นอย่างจังหวัดจอยเพราะว่าเพิ่นเป็นควายเลี้ยงธรรมดา
งาน งานคนภูเขา
ควายภูเขาเป็นเลี้ยงธรรมดาบ่ได้บ่ได้อาหารอาหารบ่ได้หยังเลย
งาน
แต่ใหญ่ด้วยพันธุกรรม
งาน งาน
ใหญ่ด้วยพันธุกรรมอีหลี
งาน
นั่นแหละใหญ่มาด้วยพันธุกรรมสิบำรุงบ่ยาก ปั้นบ่ยากกระดูกใหญ่อีหลีหน้าตาทางเขาใหญ่คักอีหลีครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งในรูปครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปมื้อนี้แหละครับสวยๆ.